สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องแม่พลอย เมษามาแล้วนะครับ มาดู พี่ทำความสะอาดมาดูว่าจะเสร็จไหม นะคะ มาอ่ะ นะคะช่วย ต้องมีผู้ช่วยนะคะ คน <laughs> คนอีกคนหนึ่งขาเจ็บอยู่นะ ระวังน้องเหยียบขานะคะ แล้วแผลจะเปิดนะคะพาน้องวิ่ง นะคะ คนที่น้องวิพาน้องวิ่งนี่คือ คนถูกน้ำร้อนเอ้น้ำมันลวก ซึ่งทำกับข้าวกินกันเอง ช่วงแม่ยุช่วงที่ สาวก็ ทำงาน น้องกำลังทำความสะอาดอยู่ เขาคนนี้เขาทำสะอาดมากค่ะ คนนี้ค่ะนะคะ นะคะ คนนี้รับหน้าที่เลี้ยงดูน้อง เมษา ต้องทำให้สะอาดค่ะ ทำเสร็จแล้วพี่ก็จะต้องเอาทรายมาให้น้องเล่นด้วย เมษา เมษาครับ เมษาครับ เมษา เมษา เมษาครับ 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 หนูจะกินหญ้าบอกโอ้ หนูยังไม่ถึงเดือนเลยนะลูก หนูจะกินหญ้าแล้ว นะคะ คาดออกฝั่งเดียวกันเลยลูก เดี๋ยว จะเอารถมาดันแล้ว มาดันทำความสะอาดนะคะ ระวังล้มเด้อไปแล้ว ระวังล้มนะคะ นี่ก็กินอะไร พริกมาม่า อร่อยไหม อร่อย อันนี้ก็ประมาณ สายแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวค่ะเนื่องจากยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยค่ะทำอะไรกันนะลูก แล้วจะเสร็จไหมคะคุณลูก คุยกันเหรอคะ ฮะ ท้า เมษา เหนื่อยแล้ว เมษาเหนื่อยแล้ว ฮะ อาปากกว้างอยู่ พี่บอกอาปากกว้างอยู่ เมษา ไปแล้ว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 วิ่งเอานะคะยังมีแรงอยู่ระวังน้องเหยียบขานะระวังนะระวังนะ ระวังนะ ไปแล้วไปแล้วเอา วิ่งวิ่งอะ วิ่งผัดใครจะชนะ ใครจะเหนื่อยก่อนกัน ใครจะเหนื่อยก่อนกันอ่ะเหนื่อยแล้ว
โทรไปคนมาวิ่งอยากได้ได้รับ
เอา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 ผิดคนแล้วนั้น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  นั้น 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 เอา เอา บอกว่า มาเล่นเอา โดนพี่ลุม ไปฟ้องแม่พลอยโดนพี่ลุมฟ้องแม่แม่แม่พี่แกล้งหนู แม่พลอยพี่แกล้งหนูหนูนะคะ เดี๋ยว พี่
แป๊บเดียวติดเลยครับ
พี่ลุมแกล้ง รถมันแรง กำลัง ป้อม ป้อม คุณป้อม เขาขอเห็นไหม นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
แม่ครับพี่ปอกับพี่แป้งแกล้งครับ มาครับมาแล้วมาแล้วเมษาครับ เมษาครับ อุ้ย จะไปทางไหน จะไปทางไหน นะคะ จะไปทางไหน มา พลอย เออดันเออดันออกอ่ะ ดูขนาดแม่ดันออกก็ยังจะมุดเข้ามาอีก มานี่แล้ว มานี่แล้วลูก
ไม่ไรบ่
พอแล้ว
ไม่ไรเนาะ ได้น้อยได้กินน้อย
อันนี้แล้วลูกมา มานี่มา พี่ปอยอย่าทำ ต่อมาดูต่อนะคะว่าพี่ปอยจะทำเสร็จตอนไหนเพราะตอนนี้ก็ สายมากแล้ว นะคะ จะเสร็จง่ายไหมคะ จะเสร็จง่ายไหมคะ ไปแล้ว ไม่สนใจใครแล้วครับตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วครับ เมื่อเช้าตอนวิ่งดีๆไม่ได้ถ่ายนะคะรอไป มาแล้ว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  ก็
บริการนะจ๊ะ
มาเร็ว เขาไม่ยอมให้ทำความสะอาดนะคะพี่ปอเข้าไปเขาก็หันมาพอพี่ปอเอาคาดออก เขาก็ไปอยู่กับแม่นะคะดูมือดูมือน้อยๆกับขาน้อยๆมันเคี้ยว <laughs> มีเสียงขู่พี่ด้วย ดูครับพี่กับน้องใครจะชนะ คาดโอปอคาดคาดเลย
วิทยุไอ้จากเกียร์ไม้
คาด โอปอคาดหนีเร็ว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 คาดหนีออกมา โอปอคาดหนีออกมาเร็วเร็ว ยังไม่สน คาดไปทั้งหมดเลยลูกเอาไปกองไว้หน่อยคาดมาลูกคาด ดูนะคะดู นะคะ นะคะเริ่ม ขยับมาทีละนิด ดูนะคะจะกินหญ้าโอ้โห หนูยังไม่ถึงเดือนเลยนะลูกหนูจะกินหญ้าแล้วเหรออ๋อ ค่ะดู อ่ะ เดี๋ยวทำอะไรแบบนั้นนะลูกทำอะไร ทำอะไรแบบนั้น ฮะ ไม่มีใครเล่นด้วย ดู มาดู เหนื่อยแล้วไม่เล่นกับพี่แล้ว หนูไม่ชวนพี่แล้วพี่ทำไปเลย หนูเหนื่อย เดี๋ยวนะกับมือมือน้อยๆมือน้อยๆเขานะ ถอยเนอะถอย หนูกลางหู ได้ยินเสียงรถกลางหู กลางหูใส่เลย อ่อน อ่อนแม่แล้วอ่อนแม่แล้ว อ่อน อืม อืมอืม ยิ้มหวาน ที่ไม่เล่นนี่คือคือเหนื่อยแล้วนะคะ เขาวิ่งมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้หมดแรงห่วงนอนแล้ว แล้วก็อากาศครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน อุ้ยอุ้ยคันคันคัน คัน คัน คันคัน อืม อืม เล่นหน่อยเล่นหน่อยเออเล่นหน่อยมีสะกิดข้างหลัง เล่นหน่อยเล่นหน่อย อืม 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 ดู ดึงไว้ไม่ให้ไปนะคะดูมือ ดึงขาไว้ ดูมือค่ะ จับขาพี่ไว้ไม่ให้พี่ไป <laughs> แล้วพี่จะทำได้เหรอลูกจับไว้แบบนั้น ฮะ ฮะ ไม่ให้พี่ไป โอเค เออเอออ่ะอ่ะเออเอาให้พี่เกาหัวนอนโอ้เอาแบบนั้นเอา จะเอาแบบนั้น เอาเอาดู เอาดู เอาดูเอาดู จะเอายังไง เอาเอาโอเคเอา มานี่มามา มาแล้วยังไม่ทำความสะอาด ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปช่วยน้องโอปอก่อนนะคะน้องโอปอฝากช่องเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ